คลิปนี้ก็จะเป็น Solar Light Lab Up นะครับซื้อจากซื้อเพื่อนบ้านเขาซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้เพราะบ้านเขาหันหลังให้กับพระอาทิตย์นะครับผม แล้วทีนี้ผมก็มาดูนะครับ แล้วก็ผมจะไว้ที่ ลงรถแต่มีปัญหาว่าตัวแผงนั้น มันไม่สามารถ รับแสงได้เลย นอกจากว่าติดเชิงชายนะครับผมซึ่งทำให้ผมจะต้อง อาแยกตัวระหว่างแผง ตัวรับแสงแล้วก็ตัวแบตเตอรี่กับหลอดไฟ ผมต้องการให้แบตเตอรี่เนี่ยกับหลอดไฟอยู่ใต้หลังคานะครับ ทางเดินของ ที่จอดรถผม ส่วนของแผงเนี่ยผมต้องการให้มันรับแสงอาทิตย์บนหลังคา ฉะนั้นผมอาจจะต้องเปลี่ยนสาย เพิ่มขนาดสายให้มันใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อแก้ปัญหา voltage drop และระยะการชาร์จนะครับผม แล้วจากนั้นก็มาวัดค่าแรงดัน จากนั้นก็มาเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ตัวชุด charge control นะครับ จากนั้นผมก็ test ดูพอใช้ได้ต่อสายเก็บสายเรียบร้อย ส่วนของตัว แผง โซลาร์เซลล์ก็เอาไว้บนหลังคาเวลากลางคืน เวลามืดมันก็จะสว่างแบบนี้ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นหลอดไฟและแบตเตอรี่อยู่ใต้หลังคาข้อดีก็คือมันไม่ร้อนนะครับผมแบตเตอรี่ใช้อายุการใช้งานได้นาน